สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการถักดอกดาวเรืองที่ใช้ประกอบปลายอุบะพวงมาลัย นะคะ จะใช้เทคนิคการถักดอกไม้สองชั้นแบบนี้นะคะ ในแบบที่สามที่ได้สาธิตไปนะคะ การถักดอกไม้แบบที่สามนะคะ ส่วนตัวกลีบจะคล้ายๆแบบนี้ เพียงแต่เราจะเพิ่มนะคะ ตรงกลางกลีบขึ้นมานะคะ มาขึ้นงานกันนะคะ ขึ้นงานนะคะขึ้นโซ่สามนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งจิ้มไปในโซ่แรกทำ half double crochet นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แล้วปลดหมดนะคะ เรียก half double crochet ทำทั้งหมดหกครั้งนะคะ นะพอได้หกแล้วนะคะ ให้จิ้มไปในโซ่แรกนะคะ แล้ว slip stitch นะคะ จิ้มไปในโซ่หลักแรกแล้วทำนะคะ รอหอเลื่อนห่วงหรือ slip stitch นะคะ หลังจากนั้นนะคะ จะทำกลีบกันนะคะ ในแพทกลีบนะคะ ให้ทำโซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้งทำพอสองคอนะคะ การทำพอสองคอนะคะ เราจะไม่แทงแบบนี้ จะใช้วิธีถักดอกไม้วิธีที่สามนะคะ แบบที่สามที่สาธิตไปนะคะ นี่เราจะเห็นว่ามีสองเส้น นะคะ ถ้าหันหน้าหาเราแบบนี้นะคะ เส้นนี้จะเรียกว่า back นะคะ เส้นนี้ front front ก็คืออยู่ข้างหน้านะคะ front loop นะคะ เราจะทำที่ front loop ตรงนี้นะคะ ปลดทีละสองจนหมดนะคะ triple crochet หรือพอสองคอตามด้วยสี่โซ่ แล้วก็ลงไป slip stitch ที่เดิมนะคะ ในหนึ่งหลักเราจะทำสองกลีบ อันนี้คือหนึ่งกลีบนะคะ นะคะ ในหนึ่งกลีบทำโซ่สี่พันหัวเข็มสองครั้งทำ triple crochet ตามด้วย สี่โซ่ แล้วลงไป slip stitch ที่เดิม นะคะ พอครบสองกลีบแล้วนะคะ ก็ทำโซ่สี่ นะแต่ลงไปจิ้มที่หลักใหม่นะคะ หลักถัดไปนะคะ นะคะจิ้มเฉพาะ front loop นะคะ ทำแบบนี้นะคะจนครบรอบนะคะ จนครบหกหลักนะคะหลักละสองนะคะหลักละสองกลีบ จนครบหกหลักนะคะ ค่ะพอทำครบทุกหลักแล้วนะคะพลิกดูด้านหลังจะเห็นว่าจะมีเส้นนะคะของ back loop เหลืออยู่นะคะให้เรา นะคะ พลิกมาด้านหลังนะคะ แล้วสอดไปที่ตำแหน่ง back loop นะคะตรงตำแหน่งที่เราจบงานนะคะคือที่ back loop แรกเส้นแรกนะคะที่หลักแรกแล้วทำการ ซีออกมานะคะหลังจากนั้นทำโซ่สองค่ะ แล้วพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะจิ้มไปที่เดิมนะคะเพื่อทำ half double crochet นะคะ ทำ half double crochet ไปทุกหลักนะคะไปทุกหลัก นะคะทุกเส้นนะคะที่มีนะคะ ถ้าเราเริ่มที่หกนะคะมันก็จะได้ half double crochet นะคะหกนะคะ ใครที่ได้อยากได้ดอกใหญ่นะคะให้เพิ่มจำนวน นะคะตั้งแต่ขึ้นนะคะ อาจจะทำที่สิบนะคะขึ้นที่สิบ half double crochet ก็ได้นะคะทำจนครบรอบนะคะ พอทำ half double crochet ครบทุกหลักแล้วนะคะให้นะคะเชื่อมกับหลักแรกนะคะสอดไปตรงหลักแรกแล้วก็ทำ slip stitch นะคะเชื่อมเราก็จะได้วงแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้ทำโซ่สี่ค่ะ แล้วทำกลีบเหมือนเดิมนะคะ ทุกหลักนะคะโดยทำที่ front loop นะคะ ทำเหมือนรอบแรกนะคะ ในวงแรก นะคะ เราจะไม่ แทงสองเส้นนะคะเส้นหลังเราจะเอาไว้เกี่ยวเดี๋ยวเราจะทำกลีบเลี้ยงติดไปเลยนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำโซ่สี่นะคะ แล้วทำ triple crochet ในหนึ่งหลักทำสองกีบนะคะทำไปเรื่อยๆจนครบนะคะ ครบรอบนะคะ พอเราค่ะพอเราทำครบรอบแล้วนะคะจะเห็นว่านะคะมันมี ตัวเส้น back loop เหลือข้างหลังนะคะอีกหนึ่งแถวนะคะในแถวนี้นะคะอันนี้ถ้ามันยาวอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะแนะนำให้ทำไว้ยาวๆหน่อยจะได้เอาไว้มัดนะคะเพราะมันจะอยู่ตรงศูนย์กลางพอดีนะคะ ก่อนจะทำนะคะและให้เอาหยิบไหมที่จะทำขั้วมานะคะสีเขียวนะคะ ถ้าใครไม่ถนัดนะคะจะ ถักขั้วต่างหากนะคะจบงานตรงนี้เลยก็ได้นะคะ นะคะทีนี้เราจะถักขั้วติดไปนะคะให้แทงลงไปที่เส้น back loop นะคะหนึ่งเส้นนะคะแทงลงไปก่อนนะคะแล้วให้ดึงไหมผ่านมานะคะให้ดึงไหมสีเขียวออกมานะคะให้แทงลงไปที่ back loop นะเส้นใดเส้นหนึ่งก่อนนะคะ เส้นที่อยู่ใกล้ที่สุดนะคะแล้วก็ ดึงไหมนะคะ สีเขียวผ่านมานะคะดึงสีเหลืองให้ตึงๆนะคะเสร็จแล้วให้ทำโซ่สองนะคะ นะคะ ตรงนี้ให้สายยาวหน่อยนะคะแต่เราจะถักทับไปนะคะทำพันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะจิ้มไปที่ตำแหน่งเดิมนะคะแล้วก็ทำ half double crochet นะคะ ทำแบบนี้ไปทุกตำแหน่งนะคะ ให้รอบนะคะ แล้วเราก็จะทับไหมสีเขียวไปด้วยนะคะ ตรงตำแหน่ง back loop ที่เหลือนะคะ นะคะ ทำไปให้รอบนะคะ ตำแหน่งละ นะคะ ทุกตำแหน่งนะคะตำแหน่งละหนึ่ง ครั้งนะคะ ทำ double อ่าโทษนะคะ half double crochet ไปนะคะถ้าเราขึ้นที่หกมันก็จะหกครั้งนะคะทำให้รอบนะคะ พอทำจนรอบแล้วนะคะชนกันแล้วนะคะก็ให้เราห่อเลื่อนห่วงที่หลักแรกนะคะ เราก็จะได้หน้าตากีบเลี้ยงเป็นแบบนี้นะคะทำสองแถวนะคะทำไปสองแถว นะคะแถวที่สองขึ้นโซ่สองแล้วก็ทำทุกหลักนะคะเหมือนเดิมนะคะทำจนรอบนะคะ ค่ะพอแถวที่สองเสร็จแล้วนะคะครบทุกหลักแล้วก็มาสี่กับหลักแรกนะคะ slip stitch กับหลักแรกก็จะได้นะคะ หน้าตาแบบนี้นะคะแถวที่สามนะคะเราจะทำ นะคะโดยการลดนะคะทำโซ่สองขึ้นไปก่อนนะคะทำพันหัวเข็มหนึ่งครั้งที่ นะคะ เราจะยังไม่ปลดนะคะ เราจะทำนะคะสองตำแหน่งนะคะทำ half double crochet สองหลักแล้วปลดทีเดียวนะคะ นะคะทำโซ่สองแล้วนะคะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งจิ้มไปที่หลักแรกยังไม่ปลดจิ้มไปที่หลักที่สอง นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งจิ้มไปในหลักที่สองแล้วถึงรวบนะคะ เป็นการลดห่วงนะคะจะทำให้กลีบเลี้ยงเริ่มงุ้มเข้านะคะ ในแถวนี้นะคะแถวสุดท้ายนี้จะทำแบบนี้นะคะ ทำให้กลีบเลี้ยงงุ้มเข้านะคะ นะคะเราจะทำทั้งหมดแค่สามแถวนะคะ พอครบนะคะแล้วก็ไป C กับตำแหน่งที่หนึ่ง นะคะ C กับตำแหน่งที่หนึ่งตรงนี้นะคะ เราก็จะได้นะคะ ลักษณะนะคะหน้าตาแบบนี้นะคะ จัดทรงนิดนึงนะคะ นะคะ นี่จะได้ดอกดาวเรืองนะคะ ที่สำหรับไว้ร้อยกับ ปลายอุบะนะคะ แนะนำให้นะคะเริ่มต้นเนี่ย ทิ้งสายตรงนี้ไว้ยาวๆนะคะ สายแรกอันนี้ยังไม่ได้ตัดนะคะก็ตัดให้เรียบร้อยนะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะเป็นดอกดาวเรืองที่มีขนาดเล็ก ถ้าอยากได้ขนาดใหญ่นะคะอย่างที่เรียนไว้ก็คือขึ้นจาก หก half double crochet ให้ขึ้นสิบนะคะจะได้แล้ววงนอกก็ทำสิบมันจะได้ดอกที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ ตกแต่งเป็นปลายอุบะพวงมาลัยหรือว่าไปติดกับก้านดอกนะคะจัดแจกันได้นะคะ ขอให้สนุกกับการถักนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ